เดี๋ยวมีกระเป๋ามาแล้ว
น้ำไหลเลย
อ้าวสวัสดีค่ะพี่มวย ห้องนี้ห้องพี่พันนีค่ะสวยไหมคะเตียงพี่พันนี สวยป่ะคะ
มาฮันนีมูนใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห แสดงความยินดีด้วยครับกลับสู่
รอบสองค่ะรอบสอง
Welcome Home รอบสอง
มีช้างด้วยพี่มวย นะมีวิวแก้มผมสวยป่ะห้องพี่พันนี
มีไวน์ด้วย
สวยไหมห้อง
โอ้คลาสสิกมากครับ
ใช้ได้นะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่มันวิว
เนี่ย
garden view โอ้โห
อันนี้มันทะลุไปได้เลยนะคะพี่มวย
ครับ
ทะลุไปห้อง
เชิญห้องนี้ก็ได้ค่ะ
นี่นี่นี่มุม garden view ครับ
ห้องนี้ใหญ่เลยนะคะ
อ่า ป๋าครับผม
โอเค
ป๋าพาไป
นี่ห้องนี้ติดต่อเดี๋ยวติดต่อ
อ่า
เขตติดต่อ
อ่า อ้าว
อ๋อนี่เขามีนี่ให้เลยเว้ย
ตั้งท่ามาเจ้าของบ้าน
<laughs> โอ
อันนี้สบายหน่อยนะเตียง
้
ใช่
โอ้ สวยเลยห้องติดกัน
สวยนี่เรา
ต้องขอบคุณคุณพันนีปั้นแก้วกับปากแต้นะคะพามาเที่ยวตลอดเลย ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาแล้วกระเป๋าพี่พันนีอยู่ไหนอะ
กูจะได้ นู่นอยู่นู่น
เหรอ
นี่สระว่ายน้ำอยู่นี่ใกล้ๆ แก้ผ้าลงได้เลย
<laughs> เดินนิดเดียวเลย ถึงสระว่ายน้ำแล้ว นี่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 สระว่ายน้ำ